ได้เวลา ทบทวนภาษาฝรั่งเศสกันแล้วนะคะ ในวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ Nous, nous, nous sommes le samedi quinze février deux mille vingt-cinq ตอนนี้เราอยู่กันที่วัน เสาร์ที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก่อนที่จะทบทวนภาษาฝรั่งเศส พี่ตี๋อยากจะ พูดถึงสิ่งที่ผู้เริ่มต้นเรียนภาษาฝรั่งเศสควรจะรู้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะคะว่า ถ้าเราจะเรียนภาษาฝรั่งเศส เมื่อเราเรียนในขั้นพื้นฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราควรที่จะรู้อะไรบ้างนะคะ เราสามารถที่จะ ทำหรือ สามารถที่จะสื่อสารอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับผู้เริ่มต้นในการเรียนภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า A un niveau découverte ถ้าแปลตรงตัวก็คือ ระดับความรู้ในเรื่องของการค้นพบค้นหานะคะ เอาง่ายๆก็คือ เป็นการ เริ่มต้นที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คือระดับ เอ หนึ่ง นะคะ อา วัน อา วัน เอ หนึ่ง เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ คือ เรา สามารถเข้าใจ และใช้สำนวนในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงประโยคพื้นฐาน ที่สามารถตอบสนองความต้องการเป็นรูปธรรมได้ เอาง่ายๆก็คือสามารถสื่อสาร พูดคุยประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะอย่างเช่น รู้จัก หรือสามารถแนะนำตัวของตัวเราเองได้นะคะฉันเป็นใครฉันชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อาศัยอยู่ที่ไหนตอนนี้ทำอะไร เป็นต้น ต่อมาคือ นอกจากที่เราสามารถแนะนำตัวเราเองได้แล้วเรายัง สามารถแนะนำผู้อื่นได้ด้วยเช่น เรามีเพื่อนเพื่อนเรา เป็นคนยังไง มีบุคลิกลักษณะอย่างไรเขาอายุเท่าไหร่เขาทำงานอะไรคือเหมือนกัน เราแนะนำตัวเราเองได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่ เช่นกันในทางกลับกันเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือใครก็ได้ ให้กับ ผู้อื่นได้รู้จักนะคะ ต่อมา อันนี้สำคัญนะคะก็คือว่าเราจะต้อง ตั้งคำถามให้เป็นนะคะ สมมติว่า เอ่อเราเราไม่รู้อะว่าเอ๊ะเธอสบายดีไหม เธอ วันนี้เธอจะไปไหน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขึ้นรถเมล์ เพื่อที่จะไปทำงานเราจะต้อง ทำอย่างไรนะคะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมนะคะเพื่ออะไร เราจะต้องตั้งคำถามเหล่านี้ให้เป็น ต่อมาคือ อสามารถตอบคำถาม ในในเมื่อเราตั้งคำถามเป็นเราเราก็จะต้องตอบคำถามให้เป็นนะคะตอบคำถาม อะไรยกตัวอย่างเช่นตอบคำถามสถานที่ที่เขาอยู่อาศัยอย่างเช่นเอ๊ะเขา อาศัยอยู่ที่ไหนอ่ะเขาทำงานที่ไหนเขา อายุเท่าไหร่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ คือ ในระดับ เอ หนึ่ง สำหรับผู้เริ่มต้น ก็คือ ถ้าสรุปเราสามารถที่จะสื่อสาร กับผู้คน ได้ในชีวิตประจำวัน คือเหมือนกับว่าเอาตัวรอดได้นะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเราใช้ภาษาฝรั่งเศสสิ่งที่เราจะต้องทำได้ก็คือสื่อสาร ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เริ่มต้นอันนี้พี่ตี๋จะพูดแบบเนื้อหาง่ายๆเลยนะคะว่า เวลาเราจะเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะเราจะต้อง เข้าใจ ใน คำศัพท์ ในรูปประโยค นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรา เจอคำศัพท์ คำศัพท์ในหนึ่งคำ มีหลายความหมายขึ้นอยู่กับบริบทเพราะฉะนั้น เบื้องต้นคือเราจำความหมายของคำศัพท์แต่ว่าความหมายของแต่ละคำศัพท์ ไม่สามารถที่จะ แปลตรงตัว ในแต่ละประโยคหรือในแต่ละบริบทได้นะคะเดี๋ยวถ้าเรา เรียนไปเรื่อยๆหรือเราทำความเข้าใจในภาษาฝรั่งเศสไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะ ค่อยๆเข้าใจ ไปทีละขั้นตอนนะคะ เบื้องต้นในภาษาฝรั่งเศส มันก็จะมีตัวอักษรที่เราเรียกว่า l'alphabet l'alphabet คือตัวอักษรนะคะ สมมติว่าพี่ติพูดถึง วิขอพูดภาษาฝรั่งเศสนิดนึงนะคะ l'alphabet de latin il y a vingt-six lettres ก็คือว่า ตัวอักษร คือในประเทศฝรั่งเศสหรือในยุโรปทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาเยอรมันอิตาลีพวกนี้เราเรียกว่าภาษาละตินนะคะหรือละติน จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวตัวอักษรนะคะหรือเราเรียกว่า vingt-six lettres นะคะก็จะมี R B C D E F G H นะคะ A ถึง Z นะคะเราเรียกว่า l'alphabet ทีนี้ ในทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวอักษรเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือเอาง่ายๆจำง่ายๆก็คือว่า จำสระก่อนนะคะสระใน ใน l'alphabet หรือในตัวอักษรทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวเนี่ย จะมีหก สระก็คือ R E I O U นะคะแล้วก็ Y อันนี้เราเรียกว่าส สระจะมีทั้งหมด หก ตัว นอกนั้นก็คือ อีก ยี่สิบ ตัวอักษรเราเรียกว่า consonne consonne คืออะไรก็คือตัวพยัญชนะนะคะ อันนี้คือพื้นฐาน จำ อาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะคะรู้ไว้นะคะว่าเออเนี่ยตัวอักษรในประเทศในในภาษาอังกฤษในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเราเรียกว่าภาษาละตินนะคะภาษาละตินซึ่ง ก็เป็นมาตรฐานที่ ทุกประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษภาษา ฝรั่งเศสภาษาอิตาลีเยอรมันเหล่านี้เราจะใช้ A ถึง Z นะคะในการเรียนภาษาฝรั่งเศสถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่แบบพี่ตีนี้นะคะผู้ใหญ่ เราจะเน้นในเรื่องของการอ่าน เบื้องต้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสเราไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะเราจะเริ่มทำเรียนรู้หรือทำความเข้าใจในเรื่องการอ่านการอ่านก็คือ เบื้องต้นให้เราออกเสียงให้ถูกนะคะพี่ติจะไม่มาอ่านให้ฟังแล้วนะคะว่า R B C D A ถึง Z เนี่ยพี่ตี๋จะไม่ทำคลิปแล้วเพราะว่าพี่ตี๋เคยทำมาแล้วให้กลับไปย้อนดูได้นะคะหรือเรา search ใน Google ก็ได้ A ถึง Z อะไรเงี้ย R ถึง Z ออกเสียงยังไงแล้วก็ สระ ออกเสียงยังไง R E E O U นะคะ ฝึกออกเสียงเหล่านี้ให้ถูก เพราะ มันจะมีผลต่อเนื่องในครั้งต่อไปเวลาเราเอาสระแล้วเอาพยัญชนะมารวมตัวกัน มันก็จะออกเสียง ไปอีก ออกเสียง ที่แตกต่างกันเราเรียกว่าการออกเสียงก็คือ la prononciation la prononciation ก็คือการออกเสียงนะคะ อ่ะเดี๋ยวทบทวนให้นิดนึงก็ได้นะคะในเรื่องของการออกเสียง l'alphabet นะคะ l'alphabet ก็มี R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ค่ะ ลองไป อภิติให้กันบ้านนะคะให้กันบ้าน ให้ไปฝึก ออกเสียงอ่านออกเสียง R ถึง Z แล้วก็ฝึกออกเสียงสระนะคะ R E E O E แล้วก็ Y ค่ะ อืม คลิปหน้าคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการผสมคำนะคะผสมคำอย่างเช่นเราเอาสระ ไปผสมกับ ตัวกงซนเนี่ยหรือพยัญชนะนะคะพี่ตี๋จะลองเอา สระไปรวมกับ พยัญชนะหรืออาจจะทำคลิปในรูปของการฝึกออกเสียงคำศัพท์ในแต่ละคำนะคะ ไม่รู้เหมือนกันโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะกดหัวใจอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่า สมัยนี้นะคะ มันเราเป็นพวก ไลค์ไลค์นิยมนะคะพวกแบบแชร์นิยมคือแบบมันต้องมียอดวิวเยอะๆอะไรเงี้ยมันถึงจะมีกำลังใจในการทำนะคะมียอดวิวเยอะๆมีคนแชร์เยอะๆมีหัวใจเยอะๆอย่างเงี้ย มันถึงจะแบบอุยตละ ถ้าไม่มีใครดู ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะ <laughs> จริงไหมคะถ้าเกิดว่าอยากให้พี่ตี๋ทำอีกนะคะก็ เพียงกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่า ถ้าแบบทำมาแล้วแบบมีคนดูแบบสิบวิวเงี้ย มันก็อ่อนใจนะคะมันไม่มีกำลังใจในการทำอ่ะจริงๆค่ะเพราะว่าอืมถ้าไม่มีใครดูก็ไม่ทำดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ตี๋ด้วยนะคะ พี่ตี๋จะได้มีกำลังใจในการทบทวนพระพี่ตี๋จะได้มีกำลังใจในการทบทวนภาษาฝรั่งเศสต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine. <laughs>